ใช่คนนี้เหรอแกที่เป็นผู้จัดการสาขาเราอะเป็นถึงหัวหน้าทำไมถึงมานั่งกินข้าวกับแม่บ้านได้ล่ะ
ฉันว่าแล้วชวนไปกินข้าวไม่ยอมไปสงสัยจะไม่ค่อยมีเงิน
ต้องลำบากขนาดไหนวะถึงกินข้าวกับมาม่า
วันนี้เอาข้าวมากินอีกหรือเปล่าล่ะ
เอามาค่ะ
ปลากระป๋อง
ใช่ค่ะปลากระป๋องวันนี้หนูเอามากินกับข้าว
ดูสองคนนั้นดิเมียกับแม่ลูกกันเลยอะ
ถ้าอยากให้เหมือนกว่านี้นะนางเด็กนั่นน่ะต้องใส่ชุดแม่บ้านด้วย
อืมอร่อย
อร่อยมากชิมดิ
ใช่คนนี้เหรอแกที่เป็นผู้จัดการสาขาเราอะ
เห็นรุ่นพี่ที่สอนงานเราเขาว่าอย่างนั้นนะ
ก็ไม่เอา
เอาเอาเลยค่ะป้า
ป้าปลากระป๋อง
อร่อย
คลุกข้าวคลุกข้าวเลย
เป็นถึงหัวหน้าทำไมถึงมานั่งกินข้าวกับแม่บ้านได้ล่ะ
เออนั่นสิทำไมวางตัวแบบนี้
พวกเธอมายืนคุยอะไรกันเนี่ย นี่ถ้าไม่รู้อะไรอ่ะก็อย่ามาพูดเลยดีกว่า เป็นแค่เด็กใหม่เพิ่งจะมาทำงานรู้ไหมว่าเขาทั้งสองคนอ่ะผ่านอะไรมาบ้าง อยากรู้ไหมว่าเขาสนิทกันยังไง
อุ๊ยขอโทษค่ะคิดว่าพวกคุณไปพักเที่ยงกันแล้วป้าก็เลยจะเข้ามาทำความสะอาดให้
ก็กำลังจะไปนี่แหละค่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ เด็กใหม่ไปกินข้าวกัน
หนูเตรียมมาเองแล้วค่ะ
ไม่เหรอฉันขอไปเข้าห้องน้ำรอข้างนอกแล้วกันนะ
แล้วเอาอะไรมากินล่ะ
อยู่ในนี้ค่ะ
เค ถ้าจะเอาอะไรอ่ะก็ไลน์มาแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อบางนาไวๆหน่อยดิหิวมากเลยอ่ะ ฉันว่าแล้วชวนไปกินข้าวไม่ยอมไป สงสัยจะไม่ค่อยมีเงิน
ต้องลำบากขนาดไหนวะ ถึงกินข้าวกับมาม่า
นั่นน่ะสิ ปกติอ่ะฉันก็กินอยู่นะมาม่าแต่เป็นเวลาหิวแต่นี่เด็กใหม่อ่ะกินข้าวกับมาม่าสงสัยจะกินกะให้อิ่ม
ดีแล้วแหละ ที่ไม่ไปกินข้าวกับเรา ไม่งั้นต้องขอยืมเงินเราแน่
ฉันก็ว่างั้นแหละต่อไปเนี้ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยมันไปเถอะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเรา
ๆอืมไปเถอะ มะเดื่อ วันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะ ฉันอยากกินอ่ะ
ไปสิฉันก็อยากกินเหมือนกัน วันนี้เอาข้าวมากินอีกหรือเปล่าล่ะ
เอามาค่ะ
วันนี้พกอะไรมากินอ่ะ ปลากระป๋อง
ใช่ค่ะปลากระป๋องวันนี้หนูเอามากินกับข้าว
หนูจ๊ะ กินข้าวกับปลากระป๋องเหรอ วันก่อนก็มาม่า วันนี้ก็ปลากระป๋อง หนูชอบกินเหรอลูก
หนูเพิ่งทำงานเดือนแรกอะค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดไปก่อน รอเงินเดือนออกค่อยว่ากันใหม่
ป้าขอนั่งกินข้าวด้วยคนได้ไหม
ได้สิคะ
อ่านี่ป้าแบ่งให้ อ่ะ กินด้วยกัน กินกับป้านะ
ขอบคุณค่ะ
กินกับป้านะ ถ้าไม่พอบอกได้นะ ที่ป้ายังมีอีกเยอะ มะนาวมะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
อันนี้ป้ากินได้นะคะ
อืมป้าชอบ
อุ๊ย ดูสองคนนั้นดิเมียกับแม่ลูกกันเลยอะอยู่ๆก็มานั่งกินข้าวด้วยกัน
ถ้าอยากให้เหมือนกว่านี้นะนางเด็กนั่นน่ะต้องใส่ชุดแม่บ้านด้วย ตั้งแต่วันนั้นทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนร่วมกินข้าวด้วยกันมาตลอด
กับข้าววันนี้อร่อยนะป้า
ใช่ไหมกินเยอะๆเลยเรา เดี๋ยวไปทำงานก็ต้องใช้สมองอีก
ป้านั่นแหละ เดี๋ยวต้องไปทำงานใช้แรงเยอะกว่าหนูอีก กินเยอะๆนะคะ
นี่ใส่มะนาวถึงจะอร่อย นี่เปรี้ยวอีกนิดนึงนี่เอาไปเอาไปนี่ลองบีบดู
ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้น รักกันเหมือนเพื่อน
ป้านอง วันนี้เงินเดือนหนูออก ซื้อขนมมาฝากค่ะ
ขอบใจนะ วันนี้ป้าก็เงินเดือนออกเหมือนกัน แล้วหมวยอยากกินอะไรล่ะ
อยากกินส้มตำค่ะป้า ไม่ได้กินนานแล้ว เดี๋ยวหมวยเลี้ยงป้าเองนะ
ได้จ้ะ แต่ขอแซ่บๆเลยนะ
ทั้งคู่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก เป็นเพื่อนต่างวัยที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา มีปัญหาอะไรก็คอยช่วยเหลือกัน ให้กำลังใจกันเสมอ
ทำงานไม่ได้เรื่องไปทำมาใหม่อยู่นี้นะ ทำงานมาตั้งกี่เดือนแล้วยังทำงานช่วยๆมันแบบนี้อีกไม่ได้เรื่องเลยไปทำมาใหม่
ยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน ยามสุขก็สุขด้วยกัน
โอ๊ยป้าทำความสะอาดภาษาอะไรเนี่ยแตกหมดแล้ว
วันนี้ป้าเป็นอะไรคะ หนูเห็นเหม่อทั้งวันเลย
ป้าคิดถึงลูกป้านะจ๊ะ ป่านนี้คงโตเป็นสาวแล้ว
แล้วตอนนี้ลูกป้าอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ป้าเป็นคนจน พอมีลูก ไอ้ผัวรวยของป้ามันก็ทิ้งป้า แล้วมันก็เอาลูกป้าไป ป้ามีความฝัน ป้าอยากเจอลูกสักครั้ง แต่คงไม่มีหวังแล้วล่ะ ป้าอยากมีบ้านสักหลัง หลังเล็กๆที่พออยู่ได้ แล้วหมวยล่ะ มีความฝันไหมลูก
หมวยอยากมีงานที่ดี แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ มีครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ
อย่างเราอ่ะทำได้อยู่แล้วหมวย
มันก็แค่ฝันนะคะ ฝันไกลอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่ามีวันนั้น หมวยจะไม่ลืมป้าเลยนะคะ
ถ้าป้ามีบ้าน หมวยไปอยู่กับป้านะ จะได้ไม่เหงา
ใครจะไปรู้ว่ามิตรภาพดีๆจะเกิดขึ้นที่นี่
ป้า หนูมีอะไรจะบอก หนูได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ
จริงเหรอ ยินดีด้วยนะหมวย ดีใจจังเลย
อย่างนี้ต้องไปฉลองกันแล้ว
แกทำผิดเองก็รับผิดชอบเองสิ
ทำไมอ่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันลำบากจริงๆนะ นะ บางนะ ช่วยฉันก่อนสิ และในช่วงที่ฉันยากลำบาก ทั้งสองคนนี้ก็ยื่นมือมาช่วยเหลือฉันอย่างเต็มที่
อร่อยนะ นี่ป้าทำเอง แบ่งกันกินนะลูก
ขอบคุณนะคะป้า หัวหน้า
ส่วนเรื่องที่พี่สั่งของผิดมา หนูช่วยหาลูกค้าที่รับซื้อให้ได้แล้วนะ พี่จะได้ไม่ต้องออกเงินเอง
ขอบคุณนะคะ
ไปกินข้าวเถอะจะได้มีแรงทำงานต่อ
และฉันได้เข้าใจแล้วว่า การได้รับน้ำใจในวันที่ตัวเองไม่มีทางไป มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
มันทำงานยังไงของมันวะ ไม่เลื่อนตำแหน่งเอาเลื่อนตำแหน่งเอา
ยินดีด้วยนะคะ ผู้จัดการคนใหม่ จากหัวหน้าก็ได้เป็นผู้จัดการจากความอดทนและขยันของเธอ และสิ่งที่ฉันเห็น แม้ผู้จัดการเขาจะเติบโตไปได้ไกลแค่ไหน เขาก็ยังรักและเคารพป้าหน่องมาโดยตลอด พวกเขาสองคนไม่เคยทอดทิ้งกันเลย
ซึ้งจัง
เห็นไหม ไม่ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะยากดีมีจนยังไง แต่ทั้งสองอ่ะก็สามารถเป็นเพื่อนมนุษย์ที่ดีต่อกันได้ กว่าฉันจะคิดได้อ่ะ ก็ต้องเจอกับตัวเองก่อนเหมือนกัน
กินข้าวแล้วเหรอบางนา
ทานแล้วค่ะผู้จัดการ วันนี้ทานข้าวกับปลากระป๋องเหรอคะ ถ้ายังไม่อิ่มอ่ะว่าจะขอกินด้วย
สวัสดีค่ะป้านอง สวัสดีค่ะผู้จัดการ
อ้าวมะเดื่อมากินข้าวด้วยกันสิลูก
ก็ได้ค่ะ กับข้าวน่ากินมากเลย
มาเลยมาเลยอ่ะนี่ป้าแบ่งให้นี่ช้อนมาช้อนมาเร็ว
ปลากระป๋องเมนูเดิมเลย
ปรุงรสชาติ
ขอบคุณค่ะ